ขณะนี้นะครับ หลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระเทพพระสิทธาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม จะได้เดิน เยี่ยมชมนิทรรศการในโอกาสที่พระเดชพระคุณได้มา ออกตรวจการคณะสงฆ์ อำเภอโกสุมพิสัย ซึ่ง ในวันนี้วันที่ สามสิบ สิงหาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังจากพระเดชพระคุณได้กล่าวเปิด การตรวจการคณะสงฆ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อย พระเดชพระคุณก็ได้ออกเดินตรวจเยี่ยมชมนิทรรศการของตำบลทั้ง ยี่สิบเอ็ด เขตปกครองคณะสงฆ์นะครับ ในระดับตำบลของอำเภอโกสุมพิสัย ซึ่งในการนี้ก็มี รองเจ้าคณะอำเภอโกสุมพิสัยทั้งสองรูปนะครับนำพาพระเดชพระคุณหลวงพ่อเยี่ยมชม นิทรรศการของตำบลต่างๆ ซึ่งแล้วก็จะมีพระมหาเถระ ก็คือหลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลขวาวไร่ เขตหนึ่ง หลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบล หนองกุงสวรรค์นะครับ ได้นำพาหลวงพ่อเยี่ยมชมนิทรรศการบางจุดนะครับก็จะมี เลขานุการของเจ้าคณะตำบลนั้นๆนะครับคอยถวายการต้อนรับ ถวายคำแนะนำให้แก่พระเดชพระคุณได้รับทราบ ถึงงานการเผยแผ่ คือกิจการคณะสงฆ์ทั้ง หก ด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านเผยแผ่ปกครอง สาธารณสงเคราะห์สาธารณูปการ ศาสนศึกษานะครับขณะนี้หลวงพ่อก็เยี่ยมชมนิทรรศการถึงตำบลขวาวไร่เขตสองนะครับ โดยเป็นเขตที่ พระอาจารย์รองเจ้าคณะอำเภอ อยู่ที่ตำบลขวาวไร่เขตสองนะครับ แล้วก็ พระเดชพระคุณก็จะเดินเยี่ยมชมไปเรื่อยๆนะครับ โดย อำเภอโกสุมพิสัยเนี่ยนะครับเป็นอำเภอที่ใหญ่ ทาง บ้านเมืองเนี่ย จะ มีทั้งหมด สิบเจ็ด ตำบลนะครับ และทางฝ่ายสงฆ์เนี่ยก็ได้แบ่งเขตปกครอง เนื่องจากมีวัดเป็นจำนวนมาก เพิ่มอีก สี่ เขตปกครองนะครับ รวมเป็น ยี่สิบเอ็ด ตำบล ยี่สิบเอ็ด การปกครองในคณะสงฆ์อำเภอโกสุมพิสัยนะครับ ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับจะเดินเยี่ยมชมไปเรื่อยๆ หลังจากนี้ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ตำบลหนองบัว ซึ่งมีเลขานุการเจ้าคณะตำบลหนองบัว ได้ถวายการต้อนรับ และก็แนะนำนิทรรศการ ที่ทางคณะสงฆ์ตำบลหนองบัวได้จัด เตรียมมา ถวายให้หลวงพ่อได้รับชมนะครับ แล้วก็ต่อจากตำบลหนองบัวก็จะเป็นตำบลแห่ใต้ ซึ่งตำบลแห่ใต้ก็ มีหลวงพ่อเลขานุการ เจ้าคณะตำบลแห่ใต้ถวายการต้อนรับ ถวายคำแนะนำให้แก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับได้ เยี่ยมชม ต่อจากนั้นก็เป็นตำบลแพงนะครับ ซึ่ง บอร์ดนิทรรศการก็ได้รับความเสียหายเนื่องจาก เป็น กระดาษนะครับที่ติดบนป้าย ซึ่งในวันนี้ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับมาเยี่ยมชมนิทรรศการมาตรวจการคณะสงฆ์เนี่ยมีฝนตก โปรยปลายทั้งวันนะครับ จนทำให้การตรวจการเนี่ย เกิดความยากลำบากในการเยี่ยมชมนิทรรศการ หลวงพ่อก็เมตตาหลังจากเปิดโครงการ ตรวจการคณะสงฆ์แล้วพระเดชพระคุณก็ออก เดินชมนิทรรศการนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ตำบลหนองกุงสวรรค์ ซึ่งมีหลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลหนองกุงสวรรค์นะครับ ได้แนะนำเป็นบางส่วน หลังจากตำบลหนองกุงสวรรค์ก็จะเป็น ตำบลแพงเขตหนึ่งนะครับ ก็ทุกๆตำบลนะครับจะมี งานเป็นภาพงานกิจกรรมต่างๆใน การบริหารกิจการคณะสงฆ์ทั้งหกด้านนะครับได้นำเสนอแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้เยี่ยมชม หลังจากนี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็จะได้ เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจต่อที่ อำเภอเชียงยืนนะครับ ก่อนจะไปพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้สนทนากับ หลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลหนองกุงสวรรค์นะครับ หลวงพ่อ พระครูพิทักษ์ชัยประสิทธิ์ สำหรับในวันนี้นะครับก็ ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ